บวันนี้พบกับผมอีกครั้งช่อง Easy Teach Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแทรกหมายเลขหน้าใน Microsoft Excel นะครับก็คือการใช้งานโปรแกรม Excel แม้ว่างานหลักของมันเนี่ยจะเป็นการคำนวณเรื่องตัวเลขเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าการจัดการเอกสารที่มีจำนวนหลายๆหน้า จะให้ดีก็ต้องมีส่วนของหมายเลขหน้าอยู่ด้วยนะครับผมเพื่อประกอบกับสารบัญ ช่วยให้ผู้อ่านเปิดไปหน้าที่ต้องการได้ง่ายนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแทรกหมายเลขหน้า Excel นะครับเผื่อว่ามีใครบางคนหรือท่านผู้ชมกำลังหาวิธีนี้อยู่นะครับผม เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Excel ผมยังไม่ได้เปิด Excel เลย เบื้องต้นนะครับผมแล้วก็จะมีไฟล์งานประมาณนี้เนาะ ให้เรามากดตรงนี้ครับ เค้าโค้งหน้ากระดาษตรงนี้ นะครับ แล้วก็มันจะแสดง ช่องตรงนี้นะครับที่มีคำว่าเพิ่มส่วนหัวนะครับเราก็คลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะเด้งไปตรงหน้าออกแบบนะครับผมแล้วเราก็ให้เลือกตรงนี้ครับ หมายเลขหน้านะครับผมแค่นี้ครับกด enter หนึ่งครั้ง กดออกเลยก็ได้ครับผม ประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับ ก็สังเกตได้ว่าแต่ละหน้าจะมีหมายเลขหน้าให้โดยอัตโนมัตินะครับผม แล้วเรากลับไปหน้าปกติแล้วเราก็กดพิมพ์ดูนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นหน้า1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5หน้า6หน้า7ประมาณนี้นะครับผม ง่ายๆครับ วิธีการแทรกหมายเลขหน้าใน Microsoft Excel นะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ